ดิถีมาฆบูชา ได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่งแล้ว ดิถีเช่นนี้ ชวนให้พุทธบริษัท น้อมรำลึกถึงเหตุการณ์ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ประทานแก่พระอรหันตสาวก 1,250 รูป ซึ่งล้วนอุปสมบท โดยวิธีเอหิภิกขุ เหตุการณ์ดังกล่าว เกิดขึ้นณดิถีเพ็ญเดือนสาม ที่เรียกอีกอย่างว่า วันจาตุรงคสันนิบาต วันจาตุรงคสันนิบาต อาจเตือนใจพุทธศาสนิกชน ให้น้อมรำลึกถึง โอวาทปาติโมกข์ ซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทานพิธีการประกาศพระศาสนา อันนักเผยแผ่และผู้สดับธรรมะ พึงน้อมนำมาเป็นวิถีทางประพฤติแห่งตน กล่าวคือ อนุปวาโท การไม่พูดร้ายหนึ่ง อนุปคาโต การไม่ทำร้ายหนึ่ง ซึ่งทั้งสองวิธีการนี้ ล้วนประมวลอยู่ในกุศลธรรมบททั้งสิ้น ทั้งนี้ สังคมไทย และสังคมโลกในปัจจุบัน ถูกขับเคลื่อนไปบนกระแสชี้นำ ตามกลไก การสื่อสารอันรวดเร็วฉับไว ผู้คนจำนวนมาก มักพอใจ ในความสะดวกรวดเร็ว และง่ายดาย จนอาจ มักง่าย ละเลยกระบวนการอันสุขุมรอบคอบ และชอบธรรม นำไปสู่การทำร้ายกัน โดยกายทุจริต และการกล่าวร้ายกัน โดยวจีทุจริต ย้อมจิตให้เสพคุ้นกับเนื้อความ และรูปแบบอันก่อโทษ ประทุษร้ายหยาบกระด้าง เป็นเท็จ ส่อเสียดและเพ้อเจ้อ จนกระทั่งด้านชา หลงว่าอกุศลเป็นความดี หลงว่าความทุจริตเป็นเรื่องปกติ ซึ่งนับเป็นอันตรายอย่างยิ่ง ต่อการพัฒนาตน ตามหลักพระพุทธศาสนา ณโอกาสนี้ จึงขอเชิญชวนให้สาธุชน จงหมั่นเตือนตนด้วยตนเอง อย่าได้ย่อหย่อนในการขัดเกลา กาย วาจา และใจ ให้คุ้นชินกับความประณีต อ่อนโยน สุภาพ และสุขุม เพื่อช่วยกัน เหนี่ยวรั้งสังคม ให้หนักแน่นอยู่บนหลักการไม่ทำร้าย และไม่พูดร้าย อันเป็นวิธีการรักษาและเผยแผ่ พระศาสนาตามพระธรรมวินัย เพื่อให้ได้ชื่อว่า เป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที และได้พลีอุทิศตนเป็นปฏิบัติบูชา ต่อพระบรมครูผู้ประเสริฐอย่างแท้จริง ขอพระธรรม ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงคงมั่นอยู่ในโลกนี้ตลอดกาลนาน และขอสาธุชนทั้งหลาย จงถึงพร้อมด้วยความอดทน และความหมั่นเพียร ในอันที่จะศึกษา และเผยแผ่พระสัทธรรมนั้น เพื่อบรรลุถึงความรุ่งเรืองสถาพรสืบไป เทอญ
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ